นะฮะลูกหลานจะเอายังไงมีอีกป้าหนึ่งนะครับส่งท้ายกันละกันนะฮะอันนี้น่าส่งไปแล้วเรื่องของการต่อสู้ในเกาหลีใต้นะฮะการต่อสู้ในเกาหลีใต้สู้นานถึงหกสิบเอ็ดปีนะครับหัวนี้แบบ สุดๆมากอยากเล่าเรื่องนี้มากนะครับส่งท้ายการสู้กัน มันมาจากอะไรครับผู้หญิงคนนี้เนี่ย ผู้หญิงคนนี้ เขา จะโดนขืนใจแล้วมันมีการจูบมันมีการจูบกันนะฮะมันมีการจูบกันแล้วเธอก็กัดลิ้น เธอก็กัดลิ้นนะฮะปรากฏว่า มันมีการ ตัดสินแบบ ไม่ค่อยยุติธรรมแล้วเธอก็สู้มานานกว่าหกสิบเอ็ดปีนะครับ ก็คือผู้หญิงคนนี้เจ็ดสิบเก้าแล้วนะฮะถูกตัดสินว่ามีความผิดทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงเมื่อหกสิบเอ็ดปีก่อนหลังจากที่เธอกัดลิ้นผู้ชายที่พยายามข่มขืนจนขาดเพื่อป้องกันตัวเองคิดดูดิ คิดดูดิ อันนี้เราวิพากษ์วิจารณ์ศาลเกาหลีใต้ได้ไหมวะ คือแบบ งงมากอ่ะ คือ มันอ่อนไหวมากเนาะมันเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ย ก็มันจูบ แล้วมึงจะข่มขืนกูกูกัดลิ้นแม่งขาดเลยเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองปรากฏว่าเธอถูกดำเนินคดีซะเองนะครับเธอถูกดำเนินคดีซะเองนะฮะ ซึ่งทุกคนคิดยังไงอ่ะ ทุกคนคิดยังไงฮะเธอพยายามต่อสู้เพราะว่าศาลก็ ตัดสินนะครับศาลก็ตัดสินแบบ เดี๋ยวนะ พยายามจะเอาข้อมูลขึ้นมาปรากฏว่าข้อมูลหายเออโอเค เนี่ย เธอกัดลิ้นชายเพื่อป้องกันตัวเองนะฮะ ในขณะนั้นเนี่ยชเวเมาจาอายุสิบแปดปี ถูกตัดสินจำคุกสิบเดือนไปกัดลิ้นเขานะฮะศาลถูกจำคุกเนี่ยสิบเดือน คิดดูดิ ทั้งที่ไอ้ชายคนนั้นมันจะข่มขืนผู้หญิงอะแต่ผู้หญิงคนนี้กัดลิ้นปุ๊บเธอโดนจำคุกสิบเดือนผู้ชายที่ก่อเหตุอายุยี่สิบเอ็ดปีกลับได้รับโทษเบากว่าก็คือจำคุกเพียงแค่หกเดือนและไม่เคยถูกดำเนินคดีในข้อหาพยายามข่มขืนเลยศาลยังระบุว่าการกระทำของเธอเนี่ยนะฮะเกินกว่าเหตุ เกินกว่าขอบเขตการป้องกันตัวที่สมเหตุสมผลทำให้เธอซึ่งเป็นผู้เสียหายต้องกลายเป็นผู้ต้องหา ดูดิ คือแบบเธอเป็นผู้ถูกกระทำทำไมเธอโดนศาลตัดสินแบบนี้ ตามบันทึกของศาลคนร้ายนะฮะได้ กด เธอเนี่ยลงกับพื้น ที่สถานที่เกิดเหตุในเมืองกิมแฮเธอสามารถหลุดออกมาได้หลังจากกัดลิ้นของเขาขาดไปประมาณ หนึ่งจุดห้า เซน สื่อเกาหลีใต้รายงานว่าชายคนดังกล่าวเรียกร้องค่าเสียหายจากความเจ็บปวดอย่างต่อเนื่องด้วยนะ ผู้ชายที่จะข่มขืนเธอเรียกค่าเสียหายด้วยโอ้กูจะบ้า และถึงขั้นบุกเข้าไปในบ้านของเธอนะฮะด้วยมีดไปข่มขู่ในครั้งหนึ่งด้วยตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับเธอไม่เคยยอมแพ้เธอเริ่มรวบรวมหลักฐานแล้วก็พยานที่เกี่ยวข้องนะฮะ เพื่อที่จะยื่นคำร้องขอรื้อคดีขึ้นมาพิจารณาใหม่ในปี สองพันสิบแปด หลังจากได้รับแรงบันดาลใจจากกระแสของ แฮชแท็ก มีทู แม้ว่าศาลชั้นต้นนะฮะจะตัดสิน ปฏิเสธคำร้องของเธอมาโดยตลอด โดนปฏิเสธตลอดนะฮะก็คือตีตกมาโดยตลอดแต่ในที่สุดศาลฎีกาก็อนุมัติให้รื้อคดีขึ้นมาพิจารณาใหม่เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ในการพิจารณาคดีครั้งแรกอัยการได้กล่าวขอโทษชเวต่อหน้าศาลและขอให้ศาลยกฟ้องเธอซึ่ง ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก อัยการขอโทษอะแสดงว่ามันก็ต้องมีการอะไรผิดอะผิดนะฮะอัยการผิดนะฮะในไปในทิศทางคือตีความไปในทิศทางว่าผู้หญิงที่จะโดนข่มขืนคือคือคนที่ไปกัดลิ้นเขาอะนึกออกปะ นะฮะมีการขอโทษกันในศาลด้วยนะฮะอัยการขอโทษหลังทราบคำตัดสินนะฮะเธอบอกว่าฉันยอมให้คดีนี้ผ่านไปไม่ได้ฉันอยากจะยืนหยัดเพื่อเหยื่อคนอื่นที่มีชะตากรรมเดียวกันกับฉันพร้อมกับขอบคุณผู้สนับสนุนและวิพากษ์วิจารณ์ผู้มีอำนาจในอดีตที่ใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อเหยียบย่ำผู้อ่อนแอและก็บิดเบือนกฎหมายเห็นไหมเธอบอกว่าเธอโดนเหยียบย่ำและบิดเบือนกฎหมายแค่กูอ่านกูก็รู้แล้วนะครับว่าเฮ้ยผู้หญิงที่โดนรังแกผู้หญิงที่จะโดนข่มขืนแล้วเขา กัดลิ้นเพื่อ เพื่อให้ตัวเองรอดอ่ะกลายเป็นคนผิด กลายเป็นคนผิดมาโดยตลอด เธอบอกว่า ได้รับการกล่าวถึงในตำรากฎหมายของเกาหลีใต้ว่าเป็นตัวอย่างคลาสสิกที่ศาลไม่ยอมรับการกระทำเพื่อป้องกันตัวในเหตุการณ์รุนแรงทางเพศ มีการอยู่ในหนังสือด้วยนะ ทนายความของเธอบอกว่าคำตัดสินในอดีตนั้นเกิดจากการตัดสินที่ผิดพลาดจากอคติทางเพศและทัศนคติทางสังคมแต่ด้วยการต่อสู้ที่ไม่ยอมแพ้ทำให้เธอเนี่ย นะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้มีโอกาสแก้ไขข้อผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งองค์กรสิทธิสตรีในเกาหลีใต้เชื่อว่าคำตัดสินในครั้งนี้จะปูทางไปสู่ความยุติธรรมให้กับเหยื่อความรุนแรงทางเพศและจะเป็นการส่งสัญญาณว่าการกระทำเพื่อปกป้องตัวเองของผู้หญิงนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องเฮ้ย เรียกร้องมาตั้งกี่ปีหกสิบเอ็ดปีเพื่อจะเรียกร้องบอกว่าฉันเนี่ยโดนข่มขืนพยายามจะโดนกระทำชำเราและฉันหนีมาได้ด้วยการกัดลิ้นมันไป หนึ่งจุดห้า เซนแต่ศาลตัดสินว่าฉันผิดไปทำร้ายร่างกายเขาและเธอถูกกดทับมาตลอดหกสิบเอ็ดปีสุดท้ายชนะ เหตุการณ์เกิดวันอายุสิบแปดปีตอนนี้เธออายุเจ็ดสิบเก้าปีอ่ะ โอ้โห นี่คือความแบบความต่อสู้อ่ะจะต้องถูกกฎหมายกดทับ ถูกการตัดสินที่กดทับเรื่องของสิทธิเสรีภาพของผู้หญิง ตั้งแต่อายุสิบแปดปีถึงเจ็ดสิบเก้าปีคือหกสิบเอ็ดปีที่เธอต้องสู้ในศาล นะฮะเธอยังไม่เสียชีวิตเธอยังสู้ไหว นี่ฉันนึกถึงตัวเองเลยนะเนี่ยการสู้เนี่ยการสู้ในชั้นศาลนี่กูนึกถึงนึกถึงตัวเองเลยนะแต่กูไม่ได้โดนปั้มเปิ้มอะไรนะฮะกูโดนกรณีอื่น เนี่ยมันเป็นการสะท้อนนะฮะว่า โอ้โหมันเป็นผู้หญิงที่ดูอยู่อะ รู้สึกเลยใช่ไหมว่า จะมีใครสักคนในชีวิตที่ต่อสู้หกสิบเอ็ดปีเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมและสิทธิสตรี ต้องยอมรับเธอจริงๆนะฮะเธอชื่อว่าชเว นะฮะชเวเมาจา จะเป็นจารึกในประวัติศาสตร์ของโลกผมบอกไม่ใช่แค่เกาหลีใต้นะครับเป็นจารึกในประวัติศาสตร์ของโลกเลยว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อเพื่อตัวเองอะทำเพื่อตัวเองเพื่อสิทธิของผู้หญิงด้วยเพื่อตัวเองว่าตัวเองก็จะต้องถูกต้องเพราะตัวเองเป็นคนกระทำหนึ่งที่ต้องสู้นะฮะสองคือสู้เพื่อสิทธิของสตรี โอ้โหหกสิบเอ็ดปีถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ประเทศเดียวกันก็ต้องขอชื่นชมผู้หญิงคนนี้นะครับว่าการต่อสู้ของเธอ คือการต่อสู้ในชั้นศาลการต่อสู้ในกฎหมายเนี่ยมันยากมากนะครับทุกคนมันยากมากการต่อสู้ในสังคมเนี่ย มันยังต่อสู้กันได้นึกออกไหมมันยังต่อสู้กันได้นะฮะอ่ะมึงไม่ชอบกูกูไม่ชอบมึงกูต่อสู้กับมึงกูไฟกับมึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่การเข้าสู่กระบวนการกฎหมายการเข้าสู่ชั้นศาลการต่อสู้ กฎหมาย ที่เธอถูกกดทับ มาหกสิบเอ็ดปีแล้วเธอทำสำเร็จ สุดยอดต้องปรบมือให้จริงๆต้องปรบมือให้จริงๆนะฮะเป็นข่าวส่งท้ายที่ผมภาคภูมิใจมากที่ได้เล่าเรื่องนี้ครับเป็นความภาคภูมิใจของสตรีจริงๆเพราะว่าผมเองก็เป็นนักที่เป็นนักเคลื่อนไหวที่ทนไม่ได้กับความไม่ถูกต้องนะฮะทนไม่ได้กับการถูกกดทับทนไม่ได้กับการถูกรังแกของผู้คนนะฮะแล้วเธอก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบ เฮ้ย ผู้หญิงต้องลุกขึ้นมาสู้ เพราะผู้หญิงที่โดนแบบนี้ มีเยอะ แต่ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาสู้เพราะอายอับอายรู้สึกว่าตัวเองสู้ไม่ไหวหรอกสู้ไม่ได้หรอกสู้ไม่ชนะหรอกเขามีอิทธิพลมากกว่าเขานู่นนี่นั่นนู่นสุดท้ายผู้หญิงก็กดถูกกดทับแล้วก็ไม่ได้รับ ความยุติธรรม ในสังคมสุดท้ายผมเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนนะครับลุกขึ้นสู้แล้วเราจะอยู่เคียงข้างกันนะฮะ